ก่อนจะรับชมอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ แฟรี่เทลเควส ร้อย ปีความเดิมตอนที่แล้ว หลังจากลูซี่ฮัตฟิเลียได้ต่อสู้กับนัตสึทางฝั่งของนัตสึเอง ก็ได้เข้าโหมดมังกรเพลิงสายฟ้าเพื่อต่อสู้กับลูซี่ทันใดนั้น สิ่งที่ไม่คาดคิดมันก็ได้ปรากฏขึ้นมา เมื่อเทพแห่งดวงดาวอควาเลียสเธอได้ปรากฏตัวขึ้น หลังจากอควาเลียสปรากฏตัวอควาเลียสก็ได้เข้าต่อสู้กับลูซี่ทางด้านฝั่งของอควาเลียสเอง ตัวของเธอก็ได้โอบกอดลูซี่เอาไว้และได้บอกลูซี่ไปว่านี่ลูซี่เธอน่ะนึกให้ออกสิว่าตัวของเธอเป็นใครและมาจากไหน หลังจากลูซี่นึกออกแล้ว เธอก็ร้องไห้ออกมา หลังจากนั้นเวทมนต์โยไคของยูโกะมันก็ถูกคลายออก และในตอนนี้ตัวของลูซี่ตัวของเธอก็ได้กลายเป็นอิสระแล้ว แต่ทว่าเรื่องราวการต่อสู้นั้นมันก็ยังไม่จบเพียงเท่านี้ แฟรี่เทลเควส ร้อย ปี ตอนที่ 76 ชื่อตอนว่าการต่อสู้ของสองเสือ หลังจากนั้นฉากตัดไปยังการต่อสู้ระหว่างเกรฟูบาสเตอร์ที่ตอนนี้ตัวเขากำลังสู้อยู่กับเวนดี้แฮปปี้และชาวทางด้านฝั่งของเวนดี้เองเธอก็ได้พูดขึ้นมาว่า นี่แฮปปี้และชาวน่ะไปจัดการท่านเกรเลย หลังจากเวนดี้พูดจบแล้วแฮปปี้และชาวก็ได้มุ่งหน้าเข้าไปหาเกรทางด้านฝั่งของเกร เขาได้พูดขึ้นมาว่าแย่ละสิในตอนนี้น่ะเวทมนต์น้ำแข็งมันใช้ไม่ได้ผลกับพวกเขาตอนนี้น่ะจะเอายังไงต่อไปดีทางฝั่งของเกรตัวของเขาเคยใช้เวทมนต์โจมตีแฮปปี้และชาวแต่ทว่ามันกลับไร้ผลณโลกเอเลนเทียแห่งนี้พลังเวทมนต์จากเอิร์ธแลนด์จะไม่สามารถใช้กับเหล่าโยไคได้จึงทำให้เกรคิดหนักมากว่าถ้าหากว่าตัวเขานั้นไม่สามารถใช้เวทมนต์ได้และตัวเขาจะเอายังไงต่อไปดีทางด้านฝั่งของแฮปปี้และชาวทั้งสองก็โจมตีเกรอย่างต่อเนื่องทางฝั่งของเกรนั้นในตอนนี้ตัวเขาก็ทำได้เพียงแค่หลบการโจมตี หลังจากนั้นเกร เขาก็ได้พูดขึ้นมาว่าในตอนนี้น่ะตัวของฉันตัวของฉันมันไม่เหลือทางเลือกแล้วตัวฉันน่ะไม่ชอบทำร้ายสัตว์ตัวเล็กเลยแต่ว่านะในตอนนี้พวกเธอสองคนก็ตัวใหญ่เป็นอย่างมากหลังจากเกรพูดจบแล้วตัวของเขาก็ทำในสิ่งที่ไม่คาดคิดตัวของฉันน่ะจะทำการต่อยพวกเธอหลังจากเกรพูดจบแล้วตัวเขาได้ทำการง้างหมัดขึ้นมาทางด้านฝั่งของมิมี่เองเมื่อเธอเห็นเกรง้างหมัดเธอจึงได้พูดขึ้นมาว่า เจ้าหมอนี่น่ะมันหันไปใช้การโจมตีกายภาพแทนการโจมตีด้วยเวทมนต์หลังจากนั้นฉากตัดกลับไปยังเกรฟฟูบาสเตอร์ในตอนนี้ตัวเขานั้นกำลังทำการโจมตีสวนกลับด้วยพลังหมัดของเขา ทางฝั่งของแฮปปี้และชาวทั้งสองก็ทำการโจมตีใส่เกร ในขณะที่เกรนั้นกำลังทำการโจมตีสวนกลับอยู่ๆตัวเขาก็นึกถึงเรื่องหนึ่งขึ้นมาซึ่งก็คือความน่ารักของแฮปปี้และชาวนี่อย่ารังแกแฮปปี้กับชาวนะชิบ้าจริงตัวของฉันน่ะไม่สามารถทำลายพวกเขาได้ดูเหมือนว่าทั้งฝั่งเกรจะไม่สามารถโจมตีแฮปปี้และชาวได้จึงทำให้เกรนั้นถึงกับหยุดชะงักไปเลยในขณะที่เกรกำลังถูกแฮปปี้และชาวโจมตีเรื่องที่ไม่คาดคิดมันก็ได้เกิดขึ้นมา นี่เกรตัวของนายน่ะยังสบายดีอยู่ไหม นัตสึเขาได้ปรากฏตัวขึ้นและทำการเตะหน้าของแฮปปี้จากเหตุการณ์นี้มันทำให้ตัวของเกรเขาตกใจเป็นอย่างมากและเกรก็ได้บอกนัตสึไปว่านี่เจ้าสองตัวนั้นน่ะมันคือแฮปปี้กับชาวนะหลังจากเกรพูดจบแล้วนัตสึก็ตกใจเป็นอย่างมากทางด้านฝั่งของลูซี่เองเธอก็ได้พูดขึ้นมาว่าอะไรนะแฮปปี้และชาวเหรอใช่แล้วแต่ดูเหมือนว่าพวกเขาทั้งสองจะกลายเป็นเสือไปแล้วนั่นมันลูซี่และอควาเรียสเหรอนี่เกรเรื่องนั้นน่ะเอาไว้ก่อนเถอะในตอนนี้พวกเราต้องรีบเปลี่ยนเจ้าแมวทั้งสองและตัวของเวนดี้ให้กลับคืนสู่ร่างเดิมหลังจากอควาเรียสพูดจบแล้วเธอก็จับแก้มของเวนดี้หลังจากนั้นอควาเรียสก็ทำการร่ายเวทมนต์น้ำตรงบริเวณฝ่ามือของเธอ หลังจากนั้นอควาเรียสก็กรอกน้ำใส่ปากของเวนดี้เฮ้ยอควาเรียสตัวของเธอน่ะจะทำอะไรกับเวนดี้พวกนายน่ะจงหุบปากไปซะแล้วคอยดูเฉยๆ อืม นัตสึและเกรพวกนายสองคนน่ะจงวางใจเถอะเวทมนต์น้ำของอควาเรียสในบางทีนั้นมันอาจช่วยรักษาและอาจทำให้เวนดี้เองกลับคืนร่างเดิมก็ได้หลังจากลูซี่พูดจบแล้วเวนดี้เธอก็ได้สำลักน้ำและได้พูดขึ้นมาว่าเมื่อตะกี้น่ะมันคือน้ำอะไรกันเฮ้ยน้ำเมื่อตะกี้น่ะมันก็คือยาพิษยังไงล่ะหลังจากอควาเรสพูดจบแล้วตัวของเวนดี้ก็ตกใจเป็นอย่างมากนัตสึและเกรเองทั้งสองก็ช็อกเช่นกันฉันจะบอกว่านะน้ำเมื่อตะกี้มันจะทำการทำลายทำลายทุกเซลล์ของเธอจนกว่าตัวของเธอนั้นจะตายจากโลกนี้ไปนี่อควาเลียสทำไมเธอถึงเงียบไปซะลูซี่ไม่เป็นไรหรอกตัวของฉันน่ะสามารถใช้เวทมนต์ในการรักษาอาการผิดปกติได้เร็วเข้าเวนดี้ก่อนที่มันจะสายจนเกินไป หลังจากนั้นอควาเลียสเธอได้ทำการยิ้มมุมปากจึงทำให้ลูซี่เองถึงกับแปลกใจว่าเพราะเหตุใดกันอควาเลียสจึงสามารถยิ้มได้หลังจากนั้นเวนดี้เธอทำการไล่เวทมนต์รักษาเรสหลังจากเวนดี้รักษาร่างกายของเธออยู่ๆร่างกายของเวนดี้มันก็ได้เกิดการเปลี่ยนแปลงไปในตอนนี้เวนดี้เธอได้กลับคืนร่างเดิมแล้วทางด้านฝั่งของนัตสึและเกรพวกเขาก็งงเป็นอย่างมากทางด้านฝั่งของลูซี่เธอได้อธิบายไปว่าร่างโยไคของเธอมันคืออาการผิดปกติดังนั้นเมื่อเวนดี้ใช้เวทมนต์รักษามันจึงส่งผลให้ร่างโยไคของเธอมันได้ถูกลบล้างไปด้วยนี่เวนดี้ดูเหมือนว่าเธอนั้นจะกลับคืนร่างเดิมแล้วสินะทางฝั่งเทพเจ้ามังกรเซลีนดูเหมือนว่าเธอจะไม่พอใจเป็นอย่างมากกับเหตุการณ์ในครั้งนี้ทางด้านฝั่งของนัตสึและเกรพวกเขาทั้งสองก็ได้เข้าโอบกอดเวนดี้และดีใจเป็นอย่างมากที่เวนดี้ยังไม่ตายทางด้านฝั่งของอควาเลียสเธอได้เฉลยพวกนัตสึไปว่าความจริงแล้วน้ำพวกนั้นมันก็เป็นเพียงแค่น้ำเก่าๆธรรมดานั่นเองหลังจากช่วยเวนดี้ได้เวนดี้ก็ได้คืนร่างเดิมให้กับแฮปปี้และชาวหลังจากนั้นพวกนัตสึก็เล่าสิ่งที่เกิดขึ้นให้กับพวกของเวนดี้ฟังและดูเหมือนว่าทั้งสามพวกเขาจะไม่รู้เลยว่ากำลังถูกควบคุมตัวอยู่ทางด้านฝั่งของเกรเขาได้พูดขึ้นมาว่าในตอนนี้น่ะกลุ่มของเราขาดเพียงแค่เอลซ่าโทกะและก็ฟาริสตัวของหนูน่ะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าโทกะและฟาริสทั้งสองคนไปอยู่ไหน เพราะว่าตอนแยกทางกันตัวของหนูน่ะอยู่กับคุณเอลซ่านี่ยูโกะฉันเริ่มเบื่อแล้วอย่ากังวลเลยค่ะท่านเซลีนในตอนนี้ยังเหลือเอลซ่าอีกคนหนึ่งจงออกมาโยไคโจโรกุโมะหลังจากยูโกะพูดจบแล้วฉากตัดไปยังพวกนัตสึในตอนนี้ผืนดินมันได้เกิดการสั่นไหวขึ้นมาและดูเหมือนว่าบางสิ่งบางอย่างจะตรงเข้ามาหาพวกเขาและสิ่งนั้นมันก็คือเอลซ่าสกาเลตในร่างของโยไคโจโรกุโมะนั่นมันเอลซ่านี่โอ้โห ทั้งงูและเจ้าแมวและในตอนนี้ยังเป็นแมงมุมอีกหลังจากอควาเลียสพูดจบแล้วเวนดี้เธอก็ได้มายืนแนวหน้าและได้พูดขึ้นมาว่าเรื่องนี้น่ะปล่อยให้เป็นหน้าที่ของหนูเองเวทมนต์เลสหลังจากเวนดี้พูดจบแล้วร่างกายของเอลซ่ามันก็ได้เกิดการเปลี่ยนแปลงไปและเพียงเวลาไม่นานเอลซ่า เธอก็ได้กลับคืนร่างเดิม นี่ยูโกะท่านเซลีน ตัวของฉันมันเบื่อเต็มทีแล้ว ฉันไม่สามารถดื่มอย่างสนุกได้เลย นี่ยูโกะเธอน่ะช่วยมอบความสนุกให้กับฉันหน่อย หลังจากนั้นฉากตัดไปยังสถานที่แห่งหนึ่ง โทกะและฟาริสได้เดินทางมาหานักบวชสีขาว ทางฝั่งของโทกะ เธอถามฟาริสไปว่า ที่นี่เหรอ หมู่บ้านของนักบวชขาว แปลกมากเลยทำไมกันถึงไม่มีคนอยู่เลย หลังจากนั้นพวกเธอสองคนก็ทำการเดินขึ้นมา และแล้วสิ่งที่ไม่คาดคิดมันก็ได้เกิดขึ้น หมู่บ้านตรงหน้าของพวกเธอ มันได้ถูกทำลายไปแล้ว นี่ฟาริสดูนั่นสิ มีบางคนอยู่ด้วย ต่อหน้าของโทกะและฟาริสเงาปริศนานั้น เขาเป็นใครกันแน่ พวกโทกะและฟาริสจะทำอย่างไรต่อไป ถ้าหากไม่อยากพลาดตอนหน้าล่ะก็ อย่าลืม subscribe และกดกระดิ่งนะครับ ขอบคุณการ์ตูนที่พาเรามาเจอกัน และเช่นเคยครับ มาเรายังแพ้ลาเพราะว่าลาไปก่อน บ๊ายบาย รักนะ จุ๊บจุ๊บอืม เทเดพบกับช่วงนะครับ วิเคราะห์หลังดูนะครับ ก็เชื่อว่าใครหลายคนเนี่ยรอมานานมากครับ เพราะว่าไม่ทำมานานมากแล้วครับ คือจะบอกว่านะครับ ในตอนนี้นะครับ เรื่องสำคัญก็คือ คนในเงาเนี่ยมันจะใช่นักบวชสีขาวหรือเปล่านะครับ เพราะว่าหมู่บ้านเนี่ยถูกทำลายเละเลยครับ มันสองทางเลยครับ คือถ้าไม่ใช่นักบวชขาวเนี่ยก็ต้องเป็นตัวร้ายใช่ไหมแต่ว่านะครับดูจากเงาเนี่ยทำให้นึกถึงเออใครนะอ๋อไอหมอนี่เลยครับซูซาคุก็นะครับ ดูจากเงาเนี่ยเห็นไหมครับว่าเงามันนะครับ มันจะมีแบบเออผมจุกใช่ไหมแล้วปากก็คล้ายกันมากครับ ในมังงะตอนที่นะครับหกสิบสามเนี่ยมาสเตอร์ไลเซนนะครับได้บอกว่าจะให้เหล่าดราก้อนอีสเตอร์นะครับมาทำการโจมตีบุกยึดกระชากลากถูนะครับเทพเจ้ามังกรเซลีน ซึ่งพี่วิเคราะห์ว่านะครับพวกเขาเนี่ยน่าจะรู้วิธีในการไปเอเลนเทียเนาะแต่ขอย้ำนะครับว่านี่คือการมโนของพี่เท่านั้น ถ้าเกิดมี choice นะครับให้เรียงหนึ่ง สอง สามใช่ไหมพี่นะครับจะเรียงเออเบอร์หนึ่งคือนักบวชสีขาวไหมแล้วก็เบอร์สองคือลูกกระจอกของเซลีนนะครับแล้วก็เบอร์สามคือซูซาคูเนาะก็นะครับประมาณนี้เอาละครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายนะครับรักนะจุ๊บจุ๊บอืม
Built an empire of sound as the bridges were falling down. In the midst of endless time, we have built along this line. Built our empire.